Pitch ข้อเสนอคุณให้ลูกค้าภายใน 60 วินาทีครับ Pitch your offer ใช่ครับทำไมนี่สำคัญครับ ถ้าคุณ pitch ไม่เป็นนะ ลูกค้าจะไปหาคนอื่น แล้วถ้าเขาไม่รู้ว่าคุณนะช่วยเขาได้ เขาจะไปหาคนอื่น แล้วถ้าคุณไม่บอกเขาเวลานี้เขาจะไปหาคนอื่น ถ้าคุณทำนี่ไม่เป็นภายใน 60 วินาที ลูกค้าไปหาคนอื่น มาเรามาดูกันครับ framework ผมจะให้คุณนะ อันแรกนะ why this ทำไมปัญหานี้สำคัญต้องแก้วันนี้ทำไมผลลัพธ์นี้สำคัญครับ เราต้องให้ลูกค้าเห็นที่ 2 นะ why you ทำไมคุณนะช่วยเขาได้ทำไมเขาต้องเลือกคุณ คุณต้องให้เขาเห็นนะคำถามที่ 3 นะ why now ทำไมตอนนี้สำคัญครับ ใช่ครับ แล้วถ้าคุณคิดว่า เฮ้ย มันทำได้จริงๆเหรอภายใน 60 วินาที คุณดูสิ ผมให้คุณ framework แล้วภายใน 60 วินาที ผมจะสอนคุณด้วย ถ้าคุณอยากรู้เคล็ดลับสคริปต์ทุกอย่าง พูดยังไงภายใน 60 วินาที พูดน้อยๆ ชัดๆ แล้วก็ตรงประเด็นเลย ทักมาหาผมด้านล่างก็ได้ครับ ผมเปิดคอร์สการขายครับ เราจะสอนในนี้ด้วย ถ้าคุณมีคำถามก็ถามด้านล่างครับ ผมชื่อ Dev Sethi ครับ ทักมาหาผมในไลน์ก็ได้ครับ แล้วผมจะให้เคล็ดลับสคริปต์ทุกอย่างว่าทำยังไง